ยางมันจะขาดเลย <laughs> ไม่ได้ใช้งานนานตั้งแต่ซุ่มยิงมา โอเคนะครับ สวัสดีครับอุทยานบ้านสวนครับผมก็ เนื่องจากว่ามันมีที่มาที่ไปเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือเกี่ยวกับ การซุ่มยิงชะโดของผม นะผมก็ซุ่มยิงกันอยู่แถวๆนี้แหละช่วงที่ชะโดเยอะ ทีนี้มันมีว่า มีน้องคนนึงคอมเมนต์มาว่าอยากให้ผมรีวิวปืนที่ผมยิงชะโดร้ายกาจขนาดไหนประมาณนี้ <laughs> ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ที่เป็นประเด็นหลัก ร่วมเข้ามาผมก็เลยไหนๆก็ทำทีเดียวพร้อมกันเลยก็คือ เคยตั้งใจว่าถ้าสิ่งที่เราทำครบ1,000,000 วิว ก็คือเกี่ยวกับการยิงปลาเนี่ย ก็จะหาแนวคุยเผอิญมันก็มาแมทกับที่น้องเขาอยากดูปืนเราด้วย ก็เลยจัด เพราะว่าใครจะไปนึก ยิงชะโดได้ตัวเดียวคนดูเป็นล้าน และคำว่าเป็นล้านน่ะ ปืนแบบไหนทำไมยิงแล้วคนดูจริงๆเนาะเอาเป็นว่าผมยังไม่รีวิวเท่าไหร่ผมเท้าความนิดหนึ่งว่า <coughs> การยิงปลาปืนก็คือส่วนประกอบ แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นหลักก็คือคุณยิงในสถานที่แบบไหน ใช่ไหมยิงแล้วมันได้อารมณ์ได้อรรถรสคนดูลุ้นไหมเราเองคนยิงอ่ะลุ้นไหม เนี่ยคืออารมณ์ของการดูคลิปดูรายการเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่แปลกใจว่าบางทีปืนผมก็ไม่ได้ดีอะไรหรอกเพียงแต่ว่า <coughs> สถานที่ที่เรายิงมันคือกอไผ่ มันคือฝูงปลาที่อยู่ตามธรรมชาติแต่เผอิญว่ามันอยู่ใกล้ๆกับเรา แค่นั้นเองว่าอารมณ์ในการยิงเนาะบางทีอย่างคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ก็ด่านี่ด่านู่นก็แล้วแต่อันนั้นคืออารมณ์ร่วมในการดูผมเข้าใจก็ไม่มีการโกรธเคืองอะไรกันนะเป็นความสนุกสนานร่วมด้วยกันเพราะมันก็คือ โลกของโซเชียล <coughs> แล้วก็ถือว่าทุกคนก็ให้กำลังใจในการทำแนวนี้นะครับผมก็ ทีนี้มาดูคร่าวๆก่อนนะครับปืน อันนี้จริงๆแล้ว YouTube นะครับ <laughs> คุยก่อน <laughs> อันนี้เพิ่งแปะทีหลังครับแปะทีหลัง ก็ <coughs> จริงๆปืนนี้อายุนานแล้วนะครับผม ตีร่วมๆไปประมาณสัก ร่วมๆเกือบ30 ปี เพราะว่าตอนที่ผมเริ่มรู้ภาษาประมาณ 4-5 ขวบเนี่ย พ่อเป็นคนซื้อ จากญาติหมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละซื้อมาให้พี่ชายคนโตแกอยากได้ไว้ยิง กบยิงอะไรเนาะเมื่อก่อน <coughs> ก็เลยพ่อก็เลยไปซื้อให้แต่จำราคาอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่าจำได้ว่าตั้งแต่เด็กๆละ ประมาณนี้แล้วก็จริงๆเขาจะยาวกว่านี้อีกนะครับ ยาวกว่านี้อีกประมาณคืบหนึ่ง แต่เผอิญมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่า ผมยิงปลาแล้วมันเกะกะ มันยาวกว่าจะเอี้ยวอะไรมันติดนี่ติดนู่นอะไรผมก็เลย ตัดออกสักคืบหนึ่ง แต่ก็มีผลเสียนิดหนึ่งครับผม ก็คือความแม่นจะไม่เหมือนแต่ก่อน ผมก็คิดว่าน่าจะมีส่วนด้วยแหละเพราะว่า ตั้งแต่ผมย่นลงมาแล้วเจาะรูเพิ่มเพราะเมื่อก่อนจะมีแค่รูเดียว คืออันนี้อีกประมาณที่ผมตัดออกนั่นแหละอันนี้ผมก็เจาะใหม่ เป็นรูไว้สำหรับย่นสายยางได้นะ ถ้าคนเล่นปืนแนวยิงปลาเขาจะรู้อยู่กันย่น ที่สายยางเราอยากให้ตึงมากแต่สายยางเราสั้นก็ขยับมานี่ ตึงได้แล้วจะใส่ได้สักกี่เส้นก็ได้ตรงนี้ ประมาณนี้แต่ว่าคร่าวๆนะก็คือ มันเป็นความทรงจำที่ดีมากกว่าเพราะว่าการที่เราจะมีอาวุธบ้านๆเราใช้ในการทำมาหากินด้วยส่วนหนึ่งมาแต่สมัยโบราณแล้วก็ อยู่ร่วมกับเราแล้วยังใช้งานได้ด้วย <coughs> ได้ด้วย ก็คือร่วมๆ30 ปี ก็ไม่เสียชาติเกิดครับผม <laughs> ก็จริงๆผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นไม้อะไรเนาะแต่ก็ดูใกล้ๆเงี้ย เขาจะใช้ลักษณะการทำร่องทำอะไรทั่วไป แต่ว่าก็คือว่าเป็นคนที่มีฝีมืออยู่นะครับในถิ่นหมู่บ้าน อะไรต่างๆนี่หน่อยๆผมก็ดัดแปลงส่วนไก่ ตรงนี้ก็ประมาณนี้ผมก็คงอธิบายอะไรไม่ได้มันก็จะเป็นสปริงเป็นตัวขัด เป็นเดือยธรรมดาพอเรากดตัวนี้ กดตัวนี้ก็จะเป็นสปริงล็อกกัน ว่าตัวนี้ผมก็จะไม่ค่อยเข้าใจระบบแต่ถ้าคนเล่นเขาจะรู้มองแค่นี้ก็จะรู้ว่าเป็นไกแบบไหน ครับแล้วเรามันก็ง้างขึ้นอย่างเงี้ย มันจะมีรุ่นเก่าอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นลวดที่เจาะ เป็นเหล็กอะเหล็กเล็กๆเจาะมาแล้วคาบมาแล้วก็ทับจากข้างบนเนาะมันจะทับกดปลายลูกดอกไว้ ในรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ล็อกไว้เลย ซึ่งลูกดอกนั้นวันนี้ไม่มีรีวิวให้ดูนะครับเผอิญ <laughs> อยู่ตามห้วยหมดครับผม
ตามห้วยมาแล้ว
<laughs> ยิงแล้ว
แม่นเกิน
แม่นเกิน บางทีก็เฉียดไม่อยู่บ้างอะไรบ้างก็ปล่อยไปก็คือเป็นความสนุกสนานแต่ส่วนมากจะยิงไม่ค่อยโดนหรอกเพราะผมยิงไกลๆอยากลองยิงดูเฉยๆ เพราะว่ายิงพวกปลากระสูบปลาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าช่วงหลังๆคือชะโดเขาก็อยู่นะแต่เขาไม่ค่อยขึ้นให้เห็นเพราะว่าน้ำมันขุ่นด้วยน้ำเริ่มน้อยแล้วก็ขุ่น ก็เลยยิงปลาอื่นบ้างอะไรบ้างเล่นๆไป ก็ ประมาณนี้ครับ ส่วนท้ายส่วนอะไรต่างๆก็ประมาณนี้ความยาวของเขาเหรอ ผมดูก่อนเพราะว่าตัวนี้วาหนึ่งจริงๆมันวากว่านะที่ผมว่าก็คือเพราะว่าวาผมยาวด้วย วากว่าก็น่าจะอยู่ประมาณร่วมๆอันนี้ประมาณ เกือบ3 เมตรครับ1 ฟุต 2 3ประมาณนั้นแหละครับร่วมๆเกือบ3 เมตร2 เมตร 80อะไรประมาณนี้แหละ3 เมตรนี่แหละ แต่สิ่งที่ ไอ้ ผมบอกถึงความแม่นนั้นอยู่ที่ตัวเราด้วยแล้วกัน แล้วก็ลูกดอก หลายๆอย่างจริงๆถ้าเราจะดัดแปลงลูกดอกให้มันยิงอยู่ก็ได้เยอะแยะครับแต่ว่าบางทีถ้าดูในคลิปก็จะเห็นลูกดอกผม ก็คือคลิปซุ่มยิงชะโด ซุ่มยิงชะโดจะเป็น ตัวที่เป็นล้านวิวก็คือตัว EP
EP 2
2ครับผมเพราะว่า EP 1ยิงแล้วพลาด
อืม
แต่ผมพลาดจากอะไรแต่ไงก็คือดูผมได้จาก1 2เพราะว่าอาจจะดูคลิปนี้แล้ว แล้วผมยิงยังไงอ่ะทำไมเขาดูเป็นล้านแน่ก็นั่นอย่างที่ผมบอกว่า บางทีผลลัพธ์ที่ได้ หรือไม่ก็ สถานที่ที่ยิง อารมณ์ร่วมในการดูหรืออะไรต่างๆหลายๆอย่าง ก็มันต้องมีข้อสงสัยแหละเนาะเพราะคนเรามันยิงคนละที่คนละทางคนละอาวุธปืนหัดปลายอยู่คนละที่เลย
อืม
<laughs> ก็เป็นคร่าวๆว่าตอนผมซุ่มยิงจะไม่ใช่ยางเส้นนี้นะจะเป็นยางสีเหลืองๆสีเหลืองๆแต่ก็จะหนากว่านี้หน่อยหนึ่ง ส่วนซุ่มยิงของผมในตอนนั้นก็จะมีรอกด้วยอันหนึ่งรอกที่ไว้ผมลองกับรอกที่ใส่เบ็ดนะ
อืม
รอกเบ็ดแต่เผอิญ มันไม่ค่อย work มันไปดีอยู่แต่มันไม่ค่อย work เกะกะผมก็เลยบางคนเขาก็แนะนะครับให้ใช้ไอ้ที่ท่อ PVC อ่ะ พันเชือกเอ็นอะไรเงี้ยผมก็ไม่เคยทำก็ เสียวมันกระเด้งเหมือนกันกลัวมันไม่รูดไปกลัว <laughs> คือเราความคิดเราเองนะครับแต่ก็เห็นเขาทำอยู่
อืม
เนี่ยก็อย่างนี้แหละครับแต่ว่า ปีหน้าเจอกันใหม่เพราะว่าผมจะใช้ลูกดอกแบบใหม่
อืม จะทำลูกดอกแบบใหม่
ทำลูกดอกแบบใหม่แบบว่า ยิงแล้วอยู่อ่ะโอเคต่อให้ไม่มีเชือกแต่ก็อยู่อ่ะตัวใหญ่ก็อยู่แต่ถ้าลูกดอกที่ผมยิงในตอน EP 2ก็ อาคิดว่าถ้าใหญ่กว่านั้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็คงจะไม่อยู่อ่ะ หรือถ้ายิงที่ตัวนั้นถ้ายิงไม่โดนจุดโฟกัสก็อาจจะไม่อยู่
อืม
เหมือนกันแต่เผอิญว่ามันโดนจุดโฟกัส จริงๆเนาะมันมีความยากง่ายในการยิงปลาก็อันนี้ผมคุยในลักษณะนิดหนึ่งเนาะบางทีการคอมเมนต์เขาก็เสียกำลังใจนิดหนึ่งอ่ะบางที แต่ถ้าคนดูเกี่ยวกับการยิงปลาเขา ก็ระทึกอ่ะ ไม่ใช่คุณแบบง่ายๆไม่ใช่แบบอยู่ๆมาเห็นปลายิงจุ๊บแล้วเอาให้ดูแค่นั้น ต้องดูว่าการที่เรารอคอยนั่งซุ่มนั่งรออะไรสักอย่างใช่ไหมความที่ไม่ใช่สักว่าแต่เห็นแล้วจะยิง
อืม
ก็คือถามว่าเห็นปุ๊บคุณยิงมั่นใจว่าจะโดนไหมโอกาสพลาดเยอะไหมเยอะแยะ เพราะเราต้องรู้ด้วยว่าตัวเรา ผมยิงเนี่ยคือผมไม่มีเชือก ใช่ไหมผมไม่มีเชือกเพราะฉะนั้นถ้าผมพลาดก็คือหายหรือหาคืนยากเพราะมันมีแต่เศษ
อืม
ไผ่อยู่ข้างล่างกิ่งไผ่เยอะเพราะฉะนั้น ผมก็ต้องฟันธงว่าโอกาสที่ผมจะได้ด้วย ความใกล้หรืออะไรนั่นคือ โอกาสที่แฝงไว้ในนั้น ที่มากขึ้นนั่นก็คือ เวลาของการดูความระทึกของการยิง
อืม
เพราะถ้ายิงอ่ะเดินไปถ้าจะยิงมันก็ไม่ตื่นเต้นมันก็ระวานเหรู้ว่าโอ้นี่ปลาอยู่ถ้าเดินไปเวียงเหมามันก็จบไม่สนุก แล้วอยู่ๆเขาโผล่ขึ้นมาให้เห็นอ๋อ จะได้หวานไหมหวานถึงไหมถึงแล้วเขาหลุดออกจากเหจะโอ้ยังไงอ่ะเนี่ยคือ ความสนุกทุกอย่างมันคือความสนุกความตื่นเต้นเพราะฉะนั้นผมเองก็เช่นเดียวกันที่ผมซุ่มยิงก็คือนั่นแหละครับ ต้องการความสนุกความระทึกในการยิงคุณเคยตื่นเต้นไหมเวลาเขาโผล่มา แล้วแบบมันตื่นเต้นอ่ะคือมันไม่ทันครับไม่ทันอ่ะ บางทีหันปืนไม่ทันแล้วมันติดไม้บ้าอะไรบ้าแบบโอ้โหปลาตัวใหญ่แต่มันคือว่าความรีบความระทึกอย่างเงี้ย
อืม <laughs>
บางทีว่าโอ้เขาจะมุดลงคืนไหม
ใช่
ถ้าเราจะทันไหมทันแล้วจะง้างไกลทันไหมเนี่ย
อ่า อืม
มันมีความสนุกไอ้ตรงนี้เป็นมนต์เสน่ห์ของการยิงก็เหมือนว่า ทำไมผมไม่ชอบแนวมุดดำน้ำยิง เพราะว่าบางทีคือเรามองเห็นจ่าๆเนาะปลาอยู่ข้างหน้าไปจี้อยู่เงี้ยจุ๊บคือมันง่ายเกินไป ครับก็ยิงได้ก็จริงแต่ว่าคือในมุมมองของผมที่อยู่อย่างเงี้ยคืออย่างนั้นมันดูง่ายเพราะคุณเห็นเป้าหมายแบบนิ่งมากง่ายมาก
อืม
อย่างผมคือมันต้องคิดทั้งหมดถ้าผมยิงถูก แล้วเขามุดไปใต้ไผ่เอาได้ไหมจะหาเจอไหม
อืมอืม
นะคือมันมีองค์ประกอบเยอะเนี่ยคือการซุ่มยิง มีความมันความสะใจความระทึก ทุกอย่างจะรวมอยู่ในเกี่ยวกับกลุ่มของพวกนี้ทั้งหมด แม้กระทั่งการที่เราไม่สามารถเดาว่าเขาจะโผล่มายังไง
อืม
บางทีเรานั่งเนี้ยทำมองดูแล้วว่าถ้าขึ้นมาระยะนี้เสร็จเรา แต่เผอิญเขาขึ้นมาจากอีกระยะหนึ่ง
อืม
เราเห็นแล้ว แต่ทำอะไรเขาไม่ได้บางทีอ่ะเพราะมันต้นกิ่งไม้มันเยอะ
อืม อืม
ไงครับเพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นปืนแก๊ปมันง่ายไงที่หันตรงไหนก็ยิงได้
อืม
แล้วความอานุภาพเขารุนแรงไงโดนยังไงก็อยู่อย่างเงี้ยแต่ถ้าเราก็คืออย่างเงี้ยแบบ ลุ้นครับ ถ้าโดนก็คือโดนไม่พอโอกาสจะได้มันคือมัน มีความสนุกเป็นมนต์เสน่ห์ของการซุ่มยิงเหล่านี้ครับมันสนุก
คือจุดหนึ่งที่ผมมองคือง่ายๆว่า คนยิงอย่างท่านนี่กับผมตากล้องใช่ไหมเวลาผมซูมไปเนี่ยคือตากล้องเป็นคนมองเห็น
ใช่ครับ ใช่
คนยิงมันอยู่ด้วยอีกฟากหนึ่งกว่าจะหันมาก็จะเห็นบางทีบางกิ่งไม้บางอะไรแบบแล้วทำไมบอกบางคนบอกเฮ้ยทำไมถึงไม่ยิงอ้าวคือตากล้องมันซูมแล้วมันชัดมันเห็นแต่คนยิงมันคนละคนไม่ใช่คนเดียวกันอะไรเงี้ยคืออยากจะพูดเฉยๆอืมอืม
ใช่ ใช่ครับ ใช่อันนี้ก็คือ จริงๆก็เป็นองค์ประกอบนะทั้งหมดครับก็คือความสนุกความมันก็คือเนี่ยอยากคุยบ้าง
อืม
เป็นแซมว่าบางที ที่ผมทำให้ดูอ่ะมันไม่ใช่ใช่แบบว่าโอ้มึงก็น่าจะยิงตั้งแต่นาทีนั้น
เออ
หรือไอ้แบบ กูจะเป็นกูยิงได้ตั้งเยอะแล้ว
<laughs>
อ้าวอันนั้นคุณถ้าผมก็ได้แค่นี้แหละครับผม
ใช่
<laughs> ก็หยอกเย้าหยอกเย้ากันขำๆครับก็ นิดหนึ่งอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมตามที่ FC ขอมา
อือฮึ
คร่าวๆก็มันไม่มีอะไรมากก็ นี่ก็เป็นกระบอกช่วงหลังแล้วช่วงในคลิปอาจจะยังไม่เจอช่วงท้ายๆ 2-3 ตอนที่หลัง
อืม
ที่หลังเนาะเพราะว่าผมมีประมาณ 3-4 ตอนมั้ง
อ่า
ครับก็ ง่ายๆก็ทำจากตั้นไผ่เราตัดใส่เชือกไว้คล้องไว้ใส่แบกเอาก็อาจจะเห็นในช่วงคลิปหลังๆ
อืม
2-3 คลิปก็มีคลิปที่ได้อยู่ครับได้เหมือนกันแต่ว่าความสนุกก็ ประมาณนี้แหละครับผมเป็นการรีวิวแล้วก็สามารถติดตามผมได้นะครับในทาง อุทยานบ้านสวนเกี่ยวกับการซุ่มยิงปลาชะโดครับจริงๆ การซุ่มเนี่ยผมซุ่มตั้งแต่ ลูกแดงๆเลยนะ
อืมลูกแดง
เพราะว่าจะเห็นตั้งแต่เขาลูกแดงๆมาจนเริ่มโตหน่อยน้ำเริ่มลงเริ่มลดพอขึ้นซุ่มยิงได้อะไรได้คือ โอ้สนุกครับมันเป็นก็เหมือนสารคดี ต่างประเทศเลยเราซุ่มมาตั้งแต่น้อยมาเรื่อยๆก็มีกิจกรรมแบบนี้ซุ่มบ้างล่าบ้าง อะไรบ้างเยอะแยะอย่างทุกวันก็ยังมีอยู่ก็เดี๋ยวต้องหาวิธีอย่างอื่นก่อน เซมๆไปเพราะน้ำลงเยอะละ ครับผมก็ประมาณนี้จริงๆว่าจะไปปักเบ็ด แมงกะชอนครับผม
อืม
เตรียมได้แล้วสายไฟได้เมื่อคืน สายไฟแมลงได้แมงกะชอน ก็เลยว่าอ้าวครบล้านวิวแล้วเหรอ พอดีเลยก็เลยบวกกับที่ FC ขอมาก็เลยจัดเลยสิครับผมเกี่ยวกับ <coughs> รีวิวปืนนะครับซุ่มยิงชะโดติดตามผมได้นะครับที่ EP 1 2 3 4มีทุก EP มีความระทึกความมัน อยู่ในตัวนี่คือเท้าความไปนิดหนึ่งครับผมอุทยานบ้านสวนครับซุ่มยิงชะโดกับการรีวิวอาวุธเนาะ <laughs> ก็ขอลากันที่ตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันปีหน้าครับผม
อืม
จัดชุดใหม่
จัดชุดใหม่